ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับอยู่ผม poomgamertv นะครับวันนี้เกม Valor Legends อีกเช่นเคยนะครับ <laughs> ทุกคนไม่ต้องเสียงสนใจสนใจนะครับว่าเสียงผมเป็นไรครับผมอยากเล่นเสียงอย่างนี้แหละไม่เป็นไรหรอกเนาะอืม ลิ้นพันกันกับตอนเป็นคลิป <laughs> เป็นอะไรที่น่าอายมาก นี่อยู่ช่วงซุ่ม เอ่อสุ่ม นั่นแหละสุ่มตัวละครนั่นแหละนั่นแหละครับสุ่มตัวละครนั่นแหละครับ ใช่ครับสุ่มตัวละครครับ เราก็จะมาสุ่มตัวละครกันนะครับ <laughs> หลังจากที่เราแบบ ห่างหายกันไปนานนะครับแล้วผมก็จะผมไม่มีคอนเทนต์แต่ผมจะทำคลิปนี้ผมก็เลยเอออันนี้มันพอสุ่มได้ก็ จัดการเลยละกันนะครับ โอเคนะ เราก็จะมาเริ่มสุ่มกันเลยผมไม่มีคอนเทนต์อะไรที่จะทำแล้วนะ มันตันครับมันตันในหัวผม โอเคนะครับเราจะมาสุ่มหัวใจกันก่อนเลย หนึ่งร้อยหัวใจนะครับ สามารถสุ่มได้สองครั้งนะเพราะผมมีสองร้อย อ่ะเรามาเริ่มกันเลย อย่ารอช้า โอ้สีม่วง ก็ ยังถือว่าดีอยู่นะ <laughs> ต่อไปครับอีกรอบหนึ่ง หัวใจเราค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะว่ามีคนมาเออขอเป็นเพื่อนโอ้โหฟ้า ทั้งแผง มีขอคนมาขอเป็นเพื่อนก็ให้ให้ไปนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น เอฟ ซี ผมหรือคนอื่นก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครมาขอผมเป็นเพื่อนในเกมนะในเกมโอเคนะ ต่อไปผมจะสุ่มเอ่อ สิบใบของคัมภีร์แล้วกันนะ ผมไม่มีคอนเทนต์ในหัวอะไรจริงๆนะครับคือแบบตันกับเกมนี้แล้วอะ <laughs> ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรอะ ใครแนะนำอะไรให้ผมทำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าใครมีแบบคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมทำอะไรยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ ผมทำคอนเทนต์ให้นะครับ โอเคไปต่อครับ เอ่อเหลืออีกสามสิบเหรอสุ่มได้อีกสามครั้งจัดไป มา ขอเถอะตำนานสักโอ้โห ตำนานสามเลยอะหรือเปล่า อ๋อ ไออะไรวะ ลัสคาร่าลันลัสคาลัน ลัสคาลันนะครับ เออทอม ไอตัวนี้ก็ดีนะถ้าเกิดคนปั้นอ่ะมันค่อนข้างมาง่ายอยู่ ค่อนข้างปั้นง่ายอยู่นะครับ ทอมเนี่ย โอ้ ไดอาน่า ผมน่าจะทำไดอาน่าได้แล้วมั้งมั้งมั้งนะ โหดูดิได้มหากาพย์มาหนึ่ง สองหรือเปล่า แล้วตำนานอีกหนึ่งน่าจะประมาณนี้ ถือว่าดวงดีให้ได้นี่ละ ว้าว เราสามารถไปสุ่มอันนี้ได้อีกนะเนี่ย สุ่มที่สองครั้งขอเถอะ อ้าว เต็ม เอ้ย ใช้เพชร โอ้โห อะไรเนี่ย ไอ้นั่นมันเต็มแล้วนะ เออ ตัวละครผม เมื่อกี้ใช้เพชรไป โอ้โห เสียดายมาก โอ้โห อย่างน้อยก็ยังได้หินสีทองมา มหากาพย์ ดุกเหรอ อ่านว่าดุกปะ ดุกบันท่า เอ้อเฮ้ย เกียร์นะครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ของ นี่ก่อน นี่ บลาบลาบลา เอาขึ้นเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปเหลืออีกสามสิบช่องนะ เหลืออีกสามสิบช่อง เราจะสุ่มต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะไปต่อกันอีก กับผลไม้อะไรสักอย่าง หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่ะ มา มาครับ โอ้โห ตำนานไม่มา ถือว่าวันนี้เราโชคดีครับ คลิปนี้เราโชคดีแล้วกันครับ <laughs> ได้มาสามตัวแหละยังแบบ สุดนี่อันนี้นี่ อืม ผมจะสุ่ม undead ดีป่ะ undead คนป่า อัศวิน ไอกองทัพ ผมควรสุ่มอันไหนดี อืม อ่ะ undead นี่แหละมา ผมสุ่ม undead แล้วกันครับ สิบอัน ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอ้โหย ไปครับ เราไปรับตัว <laughs> รับของกันเลยแล้วกันเนี่ย undead โอ้โหย เป็นปึกปึก หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว โอ้โห ได้มาแปดตัวครับ ได้ undead มาแปดตัว เก้าตัว อันนี้แถมมาหนึ่ง ไหนเอ่ย เมื่อกี้ตัว ตัวที่เราได้ก็มีตัวนี้ ลัสคาลันนะครับ ตัวหนึ่งเป็น เอ่อ สายอะไรเอ่ย Shadow Shadow สาย Shadow นะครับ เออ ตอนแรกผมจะปั้นตัวนี้ด้วย นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะปั้นนะ ตัวนี้กับบอลลี่ บอลลี่ผมอยู่ไหน นี่บอลลี่ แต่ว่าผมยังหาบอลลี่ไม่เจอนะ แต่ว่าหาตัวเนี้ยค่อนข้าง ค่อนข้าง น่าจะง่ายอยู่นะ น่าจะง่ายอยู่ในความคิดของผม เอ่อ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ เราก็ส่งไปหมดแล้ว โอเคครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นใจให้ผมด้วยครับ และใครอยากให้ผมทำ คลิปยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ครับ บ๊ายบาย